เสร็จภารกิจ อ๋อ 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 ว้าว นี่เป็นยังไง เจอแขนเด็กเขาแล้ว
จิบหายไม่น่าโชว์เลย
ว้าว
นี่สินะ ที่สร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมา ฐานุภาพมึงเห็นแล้วหรือยัง ยังไม่สะใจกู มึงต้องเจอกูอีก
อนิจจา ความสวย และความสาวของกัณฑิมา ได้หมดสิ้นลงเพราะน้ำมือผู้ชายที่เขารัก น้ำมือผู้ชายที่เขาคลั่งไคล้ นั่นให้นามว่าอนุชาติ การที่อนุชาติข่มขืนกัณฑิมานั้น เป็นเพราะกัณฑิมาบอกที่ซ่อนตัวของแพรสยา ว้า ไอ้เหี้ยเล็กกว่าของกูอีก จึงทำให้อนุชาติเนี่ยแค้น โกรธ ถึงขั้นต้องเสียคนรักของเขาไป แต่การแค้นในครั้งนี้มันไม่ได้จบลงเพียงเพราะโดนข่มขืนเท่านั้น อนุชาติมันยังมีความแค้นอยู่ในใจของมัน มันจึงเดินเข้ามาที่กัณฑิมา มันจิกหัวกัณฑิมา จิก กระเจียวไว้โชว์ที่หลัง มึงทำตามที่กูบอกมึงสิ
จิบหาย
ความแค้นมันยังมิสิ้นสุดลง
สักกะติดนึงจะโชย
ไปภาคไป โอเค กูภาคยังไงมึงทำอย่างนั้นน่ะกูอยู่ข้างมึงไอ้แน็ก มึง กูเห็นมึงโชว์กูแต่งเพลงให้มึงเพลงเลย เก่งจริงๆเลยนะอันนิดเดียวอันนิดเดียวเวลาจะเยี่ยวแทบมองไม่เห็นอันนิดเดียวอันนิดเดียวเก่งจริงๆเลยนะอันนิดเดียวอันนิดเดียวเก็บไปเยี่ยวจะดีเสียกว่าอันนิดเดียวอันนิดเดียว
เล็กๆน้องๆต้องท่องนะจ๊ะ
มึงรู้ได้ไงว่าท้องกับมึง
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยคราวนี้
ชิบหายแล้ว คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือไอ้คนที่เข้าไปในห้องคลอดด้วย
ว้าว
โอ้โห
มันโชว์ใครวะน่ะ
ให้โชว์ใส่
อ๋อนางรำโชว์นางรำ
นางรำโชว์นางรำ โอ้
โอ้
อ๋อโชว์ไอเทียนเนี่ย
ความโกรธความแค้นของอนุชาติ
โชว์ให้มันโชว์โชว์ให้กูดู
อนุชาติมันยังความแค้นมันยังไม่สิ้นสุดลง มันจึงเดินมาที่อีนัตตี้ มันจับผ้าเขาม้าของมัน แล้วก็ผูกคออีนัตตี้
ว้า
ให้โชว์ มันผู้ใดที่ทำพ่อแม่ห้องไห้ ถ้ามันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี ไม่ใช่เปรต ความแค้นของอนุชาติยังไม่สิ้นสุดลง มันเดินมาที่กันที่มา มันจิกหัวกันที่มา แล้วมันก็ใส่ไปที่ซอกคอกันที่มา แล้วมันก็ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมา
ขืนดิขืนดิตามบทดิ
แล้ว ตามตามบท
เล่นตามบทอะทำเมเมอร์พลาดกี่พี่เบิร์ดวันนี้เนี่ย
ตามตามตามบทตามบท
เออ
ทำไมเอามัน
มัน
มันจะไม่งามอ่ะพี่
ไม่เป็นไรมัน
เล่นดี
มันเป็นนั่นมัน
มันเป็นการแสดงมันจะงามไม่งามไปดูในโรงหนังที่แม่แม่เคยดูไหมฉากอีโรติกอะ
มันเป็นเออ
ๆใช่
อันนี้มันแค่เอาดอแค่นั้นเองมันเหมือนกัน
เออ
เขาไปดูในโรงหนังอันเนี้ยมันคือโรงโรงละครอะ
อันนั้น indoor นี่
ใช่
outdoor
เออ
แต่แต่ door small มากเลย
ประตูเล็ก
เออ
ประตูเล็กดอสมอประตูเล็ก
ตัวเล็ก
พูดอะไรเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ย